พี่ก็ว่ามันน่า
หัวกู
เจ๊เก๊กเจ๊เก๊ก
มึงไม่รู้จักบราซิลเหรอวะ เปิดดี5 ล้านเลยเจ้าตัวไม่เล่นเปิดทิ้งไว้เฉย
เฮ้ย
อันนั้นรวยแล้วเหรอวะผมกดกูกดย่าประดับเบลอ่ะครับ
กูไม่รู้อ่ะแต่เปิดดี5 ล้านกูเห็นมันลง
โอ้ย
เปิดทิ้ง
พี่ว่าไง
จะวิ่งไปไหนมันจะวิ่งไปไหนเนี่ยหมาตัวนั้น
ตัวไหนอ่ะ
อะไรพี่
ตัวไหนวะ
ไอ้หมัดโทกุระหมัดโทกุ
อะไรนะ
ใจเย็นลูกพี่กำลังแจกบัฟให้อยู่
ประตูกำลังเปิดประตูกำลังเปิด
ไปเข้มๆหน่อยน่าจะมีคนใหม่มาเยอะธรรมะ
ฮิวฮิวฮิว
ฮิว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 ไปปั้นแรกเข้มๆอ่ะผมว่าสู้ได้ทุกวอลแหละ ขาดหลายคนว่ะเอาลุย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 อย่าไปกลัว ขาดใหญ่เฮียอะไรวะ
ถีเลือด18,000
กำจัดเปล่า
ไปปั้นแรกเข้มๆหน่อย
ขอ
นินจาผมเอง เฮ้ย เฮ้ยไม่เท่าไหร่นี่ว่า พี่กวางพี่กวางสวยพี่
สวิตสวิต
บายบาย
เฮ้ยเลิกโฟกัสนินจาเลิกโฟกัสนินจาไปตีปั้นไปตีปั้นบ้าง
อีบาล้มอีบาล้ม
แตกคนผมจับแล้ว
ปันแตก
กระบี่กระบี่ไกลกระบี่
ปั้นแตก
ปันแตก
เฮ้ยไม่เท่าไหร่นี่ว่าโนโฮตัวแรก ลีลีลุก้าไปแล้วลีลุก้า
ไอโมทีไอสัตว์
ตาย
มาเบรก
พวกลุงผมอยู่พวกลุงผมอยู่
ด้วยนะ
นักตึงมาสอง
ไอ้ นักติงมันวิ่ง วิ่งบังเว้ย
พี่ผมโดนล็อก
ระวังนะติง
โอ้ยอีบา
พวกโถมปะ
เฮ้ย นั่นน่ะไม่วิ่งแล้ว
วงไอ้นี่เล่นไม่ได้ปะรู้สึกวงแดงจะเล่นไม่ได้ปะทุกคนเกิดวงแดงเอาบัฟลูกรีบไปซัดมัน เกิดวงแดงหมดเลย
วงแรงยังได้อยู่นะ
วงแดงได้อยู่ครับวงแดงได้อยู่
ขอพิษหน่อยขอพิษหน่อยรอ
ไม่ไหวพี่ตายเกิดวงแดง
ขอพิษรอขอพิษรอหน่อยเดี๋ยวหมด
ล็อกหน่อยมา
เอาโดนระเบิดเหรอ
เฮ้ยสารวัตรฉันไปไหนวะ
ใครว่างทะลวงไปฝั่งมันเลยใครว่างทะลวงไปฝั่งมันเลย
พี่กวาง
แบกทวนวงแดงแบกทวนวงแดง
กูหลุดไป
อะไรนะครับ
ยิง16ตัว
โถ่ไอ้เหี้ยเอ้ยหรือเปลี่ยนคุมไอ้สัตว์เอ้ย
หลุดไปฐานรอบเดียวยิง16ตัว18ตัว
ใช่เหรอ เฮ้ยเราตั้งหมอดในบ้านมั่นๆไว้แล้วเราตั้งวงแดงมั่นๆหน่อย ให้มันมาให้มันมามันสู้ได้สู้ได้วันนี้สู้ได้
อีบาอีบา
สู้ได้สู้ได้อีบาฮิเมะตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่ แตกมาแตก
สองมันเยอะไป
เมเลเลสเมเลเลส
แม่ทัพอยู่ฝั่งซ้ายแตกยังไง
พี่ไม่ไหวธนูมันเยอะไป
ไม่เป็นไรพี่อยู่ในฐานก่อนพี่เล็กอยู่ในฐานก่อนก็ได้ครับ ไปผมกำลังบุก
มาเด้มาเด้ไอ้สัตว์มาเด้
คนนี้ตัวแรกคนนี้ตัวแรก
ปันนี่ตามอยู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 ่
ตามอยู่
มีคนช่วย
มันถึก
อะไรวะ
เชื่อมันมาเฮียอะไรเป็นดงเลย
ใคร
โอ้ธนูมันเยอะ
ไปตีหมอฝั่งมันได้ไปเลยนะ
ไปพี่เกไปครับมีทองมียิงไปครับ
ล่องหนวิ่งล่องหนวิ่ง
ฟันนี่ฟันนี่ Showpow ช่วยอยู่
ไม่ใช่พี่
Showpow ช่วยอยู่
ฟันนี่นะ
แตกแตกแตกใส่เบิร์นใส่เบิร์นใส่เบิร์นไม่แก้ใส่เบิร์นไม่แก้โนโฮโนโฮ
ไอ้บาเป็น
จากทวนกระบี่ก่อนกระบี่ก่อน แตกแตก
ไอ้เหี้ยเล่นไม่ได้ว่ะเฮ้ยผมเล่นไม่ได้นะ
ลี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 ยงหลังลียงหลังลียงหลัง
เล่นเล่นเล่นผมเล่นแล้วเนี่ย
ยิงยิงอยู่ยิงอยู่
ได้อยู่ของฟ้าเอ้าฟ้าแตก
ลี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 
ไปไปลุย
ทำไมพวกเราโหดจังวะ
ใครว่าง
เล่นลุยลุย
ใครเฝ้าอยู่สองตี
เฮ้ยขอยิงหมอเลยผม
เค
มันเตอร์มันเตอร์มันเตอร์
อีบาช่วยอยู่
เบิร์นเก็บหมอ
เราอย่าบุกไปลึกเลยเพราะว่าคนเราน้อย
ได้ได้ได้
ครับครับใส่เบิร์นเก็บหมอ
เล่นกลางเล่นกลางเล่นกลาง
ถ้าบุกต้องเกาะกันไปให้แน่นน่ะถ้าจะบุก
ขอหมอหน่อยเดี๋ยวขอหมอหน่อย
ยิงกันนู้นไปทะลุผ่านได้อยู่
ขอหมอได้ขอหมอได้ขอหมอได้เดโพเดโพตีเดโพ
ไปได้แต่ต้อง
สมองอยู่ตรงกระถาง
มาแล้วมาแล้วหมอ
พี่
หมอวงแดงกระถางเฮ้ยสู้ได้นะสู้ได้นะเพื่อน
สี่
สู้ได้นะ
ผมรอแดงผมรอแดงผมรอแดงนะใจเย็นนะใจเย็นนะ
รอแดงรอแดง
รอแดงแป๊บนึง
เจเจหมอ
รอแดงรอแดงรอแดงด้วยรอแดงปั้นด้วยดิรอแดง
ยิงไกลอ่ะมันเอาธนูมายิงไกลระวังด้วย
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาครับใครคิดว่าไม่ไหวยืนไม่ไหวอยู่ในถาดเลยครับ อยู่ในถาดรอเพื่อนเลย
ที่ทำไมกูไม่ขึ้นเลยว่าหลอดข้าง
หมอไอ้เหี้ยหมออยู่ไหนหมดเนี่ย
พังแล้วพังแล้วพังแล้ว
หมอมาแล้วหมอมาแล้วทางนะเจ
ทางเราตรงกลางเพื่อน
ไม่มีเวลาเดิน
รัสเซียผมช่วยแล้วรัสเซีย
การรัสเซียการรัสเซียสวย
เฮ้ยมันไม่แดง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 
เอาดิลีลีลี
มาแล้ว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 
โอ้ขอหมอหน่อย
เขาบอกแล้วเขาบอกแล้วแตกเอา
เหี้ยตายเลย
อยากออกไปแล้วเนี่ย
เฮ้ย
หมออยู่ตรงบันได
หมออยู่ตรงบันไดนะครับหมออยู่ตรงบันไดนะ
มันบุกแล้วมันเริ่มบุกแล้ว
หมออยู่ตรงบันไดนะครับอย่าไปลึกเกินนะจะได้กันให้ได้
ละสิบไอ้สัตว์
มามันมาสองแล้วมันมาสองแล้ว
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นผมช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่ใจเย็นกระบี่กระบี่ครูวิทย์สวยครูวิทย์สวย
กูหมดเงากูใหญ่เลยนะ
กระบี่กระบี่เข้าหนึ่งกระบี่เข้าหนึ่ง
ตีอยู่ตีอยู่ล็อกอยู่
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นผมจัดการให้พี่
ง่าย
หมอไม่ข้างไม่
เยอะจัง
อิบาฮิเมะอิบาฮิเมะหมอมันข้างไม่ต้องเกิด
บอกว่าวิ่งไก่กับผมเราชนะได้ถ้าเราวิ่งไก่มันมาก
ไปไป
เราไม่มีคนทะลวง
วงแดงเคลียร์วงแดงเคลียร์
ไปครับ เดี๋ยว
เราต้อง
เกิดพร้อมกัน
ให้ฝั่ง
ครับอยู่วงแดงยัง
หมอเกิดช้าหน่อยนะ
ครับ
ครับครับ
ลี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 
อยู่
ไซเบอร์
นี่ตาย
ยิงไซเบอร์ยิงไซเบอร์ยิง
ใส่เบิร์นใส่เบิร์นใช่ปะเบิร์นใช่ปะ
ไซเบอร์ล่วงไซเบอร์ล่วง
ใส่เบิร์นแตกเอ้า nothing nothing ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยตีโนโฮหน่อย
ลีลี
nothing nothing nothing
พี่กวางมาแล้วพี่กวางกระบี่มาแล้ว
พี่ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่
โอ้ยเฮียกูก็ว่าทำไมกูตีคนนานว่ากว่าจะตายกูลืมกดช็อก
หาคนทะลวงไปเลย
พี่กวางพี่กวาง finish เลยพี่
คนทะลวงไป
ฮะ
อีบาอีบา
อีบาล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่
ใครเข้าบ้านวะไอ้ล็อกเอา
มีคนเข้าบ้านเหรอ
ลิลิลุก้าลิลิลุก้า
เฮียลืมส่งดอกนี่ว่า
ล็อกเอาเข้าบ้านล็อกเอาเข้าบ้าน
โอ้แต่ละคนไอ้เหี้ยโอ้เฮ้ยแบกทวนแตกสู้ได้สู้ได้สู้ได้เพื่อนสู้ได้
ไหนพี่
เอาเข้าบ้าน
อยู่ไหนอะพี่ไม่เห็น
นู่นนู่นมาอยู่ฝั่งโน้นอ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไหนอะ
มาตั้งแดงเลยมาตั้งแดงทุกคนออกมาทุกคนออกมาตั้งแดงผมอยู่เองผมอยู่เองผมอยู่เอง
นี่ไงนี่ไงมันอยู่นี่
พี่ไม่ไปพี่ไม่ต้องไปพี่กลับพี่กลับ
เฮียก็ว่าผ่านไม่ออก
ได้ไปแล้ว
โอ้
ไปช่วยวงแดง
แล้วมันเกาะกลุ่มบุกกันมา
บุก
เฮียปรสิต
แดงแตกแน่เลยว่ะมันเยอะเกิน
เห็นแล้ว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 เดี๋ยวไปช่วยโอเค
ไปช่วยช่วยช่วยเพื่อน
ไปเลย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 
แตกโทนอยู่วงแดงพี่แตก
บอกว่าวิ่งสวนไปเลยไปเก็บไก่มันก็เยอะเหมือนกันนัววิ่งสวนไปเลย
ฝั่งมันก็มีไก่เยอะเพียงแต่ว่าเราไม่มีคนวิ่งทะลวงไง
ผมล็อกธนูข้างหลังนะครับอย่าเพิ่งบนอย่าเพิ่งบนอย่าเพิ่งบนกันล็อกธนูข้างหลังก่อนเอาตัวเล่นก่อน
ไหว
ใส่เบิร์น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 ไหว
ยิง
ได้เนี่ยสู้ได้เนี่ยทำไมจะสู้ไม่ได้เนี่ยเนี่ยแตกแล้วเนี่ยพี่ไม่ใช่แตก
เขาหนึ่งหรือเปล่า
เออแดงเกียไปลุยฟันนี่
มาแล้วนะนินมันมานะไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้บุก
เฮียแม่งโดดข้ามหัวไปตีแต่หมอเป็น
ไอ้บุกผมบ้างใครบุกกับผมบ้างเฮ้ยอย่าเพิ่งบนหลังวอบนหลังวอบนหลังวอ
มาแล้วมาแล้วตามมาแล้ว
ได้ไหม
ยิงอยู่เลยพูยิงอยู่
เออ
หมอเกิดบ้านเลยก็ได้นะ
บ้านก็ได้ครับ
แตก
ออกกันบ้านออกกันบ้าน
ไอ้กระบี่เหี้ยนี่มันมาตีหมออยู่
เดี๋ยวยิงเองไม่ต้องเข้ามา
อีบายบาพี่ล็อกหน่อยเออสวยแตก
แดงหมด
หมอ
เอาแดงแป๊บนึง
หมอเกิดไหนใช่ไหม
โอ้ยพี่
หมอเกิดในเลยหมอเกิดในเลย
โอเคผมรอข้าง
หมอเกิดในบ้านเหรอจริงๆเกิดวงแดงได้นะครับตรงนี้
เกิดตรงใกล้ๆ
ไม่ได้
ห
มอถามตายหมดแล้ว
ม้ามันเริ่มบุกอ่ะธรรมะมันเริ่มบุกสองแล้วอ่ะ
ในบ้านหมอเกิดในบ้านก็ได้ครับเฮ้ยนินจาอะไรของมึงเนี่ยนินจาอะไรของมึงเนี่ย
ไม่ถ้าเราเกิดในบ้านหมดเลยอ่ะสองว่างเลยนะมันไม่มีคนคุมสองเลยนะ
ได้ครับแต่ว่าเอาให้แน่ครับจะได้นัดกันเกิดไม่มีปัญหาครับเอาเกิดในวงแดงแล้วกันครับหมอผมตัดสินใจให้แล้วเดี๋ยวค่อยคุย
วงแดงเคลียร์แล้ววงแดงเคลียร์แล้วมันไม่ข้ามมันวิ่งไปแล้ว
ไปไอ้เหี้ยแบกทวนตัวแรก
ล่วง
ใส่เบิร์นตัวใส่เบิร์นไล่หนีเหรอไล่หนีเหรอ
ใส่เบิร์น
บัสล็อกหนวิ่งหน่อยบัส
เจผมลองแล้วเจ
กระบี่วิ่งไปสองนะกระบี่ไปสอง
แตก
ลุยลุสก้าครับ
ตรงช่วยอยู่ตรง
ไม่เล่นหนึ่งไม่เล่นสองแล้ว
ตรงช่วยอยู่ตรง
ไหว
กี่บากี่บา
เลย
ตรงช่วยอยู่
รอเดี๋ยวผมได้
มา
นามิเหรอนามิเหรออีบาฮิเมะเหรอเอาลิลิลุสก้าเหรอพี่ไทยเอาเฮียนี่เหรอพี่
บุกเลยบุกเลย
โอ้โหเหรอพี่
แต้มเราเด้งแล้วแต้มเราเด้งแล้ว
เอา เฮียนี่เหรอพี่เอาเฮียนี่เหรอ
กลุ่มไปพร้อมกันนะกลุ่มไปพร้อมกัน
มี5 ล้านตีแต่หมอไอ้สัตว์
บุกอีก
โอ้ยอีบาเอ้ย
ช่วยอยู่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ยังไงของมึงเนี่ยมอนเตอร์มึงเก่าเหรอเฮ้ยซาบอมมาให้โดนดิซาบอมมาให้โดนดิ
เหี้ยมันหลบที่
ทำไมมันกดไม่ได้วะ
โอ้ยโอ้ยซาบอมยิงไม่โดนไอ้สัตว์ ผมล็อกมาแทนแล้ว
แตก
ไอ้เหี้ยโดนล็อกเต็มเลย
มอนเตอร์เซฟเราแก้อยู่เซฟ
พี่เราใช่ไหม
แก้แล้วเซฟ
พี่มันดันขวาเอ้ยมันดันดันขวาถูกแล้ว
อะไรโอ้โหทวนแบบล้อผมแตกเลยว่ะเฮ้ยสู้ได้
บายบา
ดันขึ้นแล้วดันขึ้นแล้วมันเอาดันขึ้นแล้ว
บาแตก
เอาบัฟลมลีกไปซัดมันบัฟลมลีก
กูนี่กูนี่กูนี่
เฮ้ยมันนามิเข้าบ้าน
แบกทัวร์เลย
แบกทวนแบกทวนช่วยเพื่อน
ใส่เบอร์เหรอใส่เบอร์เหรอไอ้สัตว์
ใส่ทวนแบกทวนแบกทวน
ใส่เบอร์เหรอไอ้สัตว์บุกเจ๊
แตก
สวย
แตกหมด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 
มึงเอานี่เหรอไอ้สัตว์
ไววอล์กเกอร์เฮีย
มันเอานินตีปั้นมันเอานินตีปั้นกัน
ฟันนี่เหรอไอ้สัตว์
จอห์นสโนว์
มอนเตอร์มอนเตอร์
เอาบันเตอร์หน่อยบันเตอร์ตีปั้น
มึงกินอะไรกลุ่ม
เตอร์
ล่วง
สวย
เฮ้ยผมอยู่วงฟ้าไม่เป็นไรครับอยู่ได้อยู่ได้
เกิดหมอ
ไม่เป็นไร
แทงนี่แทงอยู่ให้เอาแทงมัน
แตกแล้วแตกแล้ว
แตกวงฟ้าแตกบุกวงฟ้า
วงฟ้าวงฟ้าวงฟ้าจะได้
บายบา
อ๋อไม่ต้องเกิดไม่ต้องกันไม่ต้องเฮียทั้งนั้นบุกวงฟ้าลุยลุย
หมอถ้าไม่จำเป็นยังไม่ต้องเอาให้มันเกิด
ถูกต้องท็อปเข้าบ้าน
หมอถ้าตายไม่ต้องเกิด
ไปไม่แดงไอ้สัตว์หมอเกิดในบ้านเหรอครับหรือว่าไง
หมอเกิดในบ้านไปก่อนเลย
หมอเกิดในบ้านก่อนครับ
บี5 ล้านตีหมอบี5 ล้านตีหมอ
อ๋อ
ทืบมันพี่ทืบมัน
มีล็อกโย
ทืบมัน
ตอนนี้อยู่สองตอนนี้อยู่สอง
ลีลีมาเลเลียตาย
เอาวงแดงตั้งได้นี่หว่า
ลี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 
รอเราแดงอีกรอบเรานำยาวแล้วพี่รอเราแดงอีกรอบเราบุกเรานำยาวแล้วเนี่ย
เข้ากลางนะผมเข้ากลางนะ
ผมอยู่กลางอยู่กลางอยู่กลางอยู่
ไปผมไปด้วยผมไปด้วยผมไปด้วย
ฟันนี่ฟันนี่พิษเอ้ยผมติดประสิทธิ์ไอ้เหี้ย
สวยสวยสวย
ไม่แตกไม่แตกเอาแตกแล้ว
มอนเตอร์
แตกไปเลยสัตว์แตกไปเลย
นี่ผมล็อกฟันนี่ผมล็อกฟันนี่ให้ผมล็อกฟันนี่ให้คนอื่นจะได้เล่นได้คนอื่นจะได้เล่นได้
บายบายบายช่วยเพื่อน
ล่วงล่วงหมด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 
ลงหมด
ไปเลย
มาดู
เอาดิเอาดิล่วงหมดล่วงหมดลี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 
เออ วงฟ้าเข้ม
ยิง
ตีทั้งฮีแม่มันวงฟ้าเข้มเข้มวงฟ้าแตกครับเพื่อน
สวยสวย
วงฟ้าแตกเพื่อน1,000แล้ว1,000แล้วแตกเกิดอีกเกิดไปบุกอีก
เอาเข้าบ้านด้วย
ได้ไป
ชาร์จสี่หมอเกิดหนังอ่ะ
กูอยู่แดงอยู่แดงอยู่แดง
ล็อกมันล็อกหน่อยล็อกหน่อย
วงแดงได้
เอาเหรอเอาเหรอไอ้สัตว์เอาเหรอไอ้เหี้ยมานี่ผมบุกแล้ว
แบกทวนแบกทวน
บุกแล้วบุกแล้ว
แดงแล้วหมอถ้าหมอตายยังไม่ต้องให้หมอรีบเกิด
แบกทวนเหรอไอ้สัตว์มึงแบกทวนเหรอเฮ้ยมึงเกิดหมอเหรอไอ้สัตว์หมอตายเป็นเข่งไป
เฮ้ยบาเฮียตีไก่
พี่ภูจะเอาหมอเปล่า
แตกแล้วแตกแล้วอีบา
เอา
เอาไหนเอาไหนเอาที่ไหน
เฮ้ยระเบิดแกระเบิดแกระเบิดแกระเบิด
แกแล้วแกแล้วแกให้แล้ว
สวยสวยสวย
น็อตติงเข้าบ้านอ่ะใคร
ผมไปช่วยแล้วผมช่วยแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่มีแก้ไม่มีแก้ตัวเองเลย
อีบาล็อก
เอาไม่มีใครมาฟ้าเลย
หมอไม่ต้องเกิดแล้วนะมันตีกันแต่หมอเลย
ได้ครับเอาบ้านจะเคลียร์แล้วบ้านจะเคลียร์แล้วบ้านเคลียร์
ถ้าเรา
เคลียร์แล้ว
พร้อมกันไม่ต้อง
ไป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 
ไม่แดงแล้วไม่แดงแล้ว
ไม่ทับแตกไม่ทับแตกไม่ทับแตก
บุกไม่แดงแล้วบุกไม่แดงแล้ว
มันเตอร์ไปสองมันเตอร์ไปสอง
เอาแดงก็แล้วกัน
อันนี้ล็อกซ้อนให้คนนี้ล็อก เฮ้ยขอแดงขอแดง
ไม่ต้องเกิดนะ
โอ้ยพี่ตาย
อยากรู้จริง
หมอ
ถ้าไม่มีหมอ
หมอตีออสหมอตีออสขอแดงขอแดงในบ้านครับหมอตีออสขอแดงในบ้านทางขวา
ได้
ไอ้บีไปเก็บไก่หลังบ้านว่ะ
โอ้ยตาย
กระบี่กระบี่
โบแลนช่วยหน่อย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 ลุมสามคนลุมสามคน
มันเริ่มมันเริ่มดันขึ้นมาแล้วนะ
เฮ้ยเหี้ยแบ็คทวนไอ้สัตว์
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยผมแตกว่ะโบแลนมีแดงปะ
พี่ก็แตก
มาได้
หมอเกิดในบ้านนะ
ตัวไหน
มันดันแล้วดันขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวกันบี
มาเลย
ไม่ต้องเกิดหมอไม่ต้องเกิดหมอ
ไอ้สมพงษ์มันวิ่งหลังแทนคุณนะระวังด้วย
เฮ้ยเหี้ยมันโอ้ยเหี้ยเล่นอย่าง
ไม่ต้องเกิดหมอไม่ต้องเกิดหมอ
มาดิฮุก
โอ้ยเฮียเอ้ยทำไมพี่ตายวะ
เฮ้ย
ยังไม่ตายนี่หว่าโอ้ยกระบี่มันเก็บไก่บ้านเรามันยังไม่ตาย
เออไม่ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่ตายหมดแล้ว
สวย
เบิร์นแต่เบิร์นแต่เบิร์น
ออสคอหมอเอาคอหมอ
หมออยู่ตรงเนี้ยผมอยู่ตรงกระถาง
มันมีคนเข้าหนึ่งแล้ว
ซอยปั้นซอยปั้น
คนละฝั่งคนละฝั่งคนละฝั่ง
เฮียแบบกวน
เหี้ยดี5 ล้านไอ้สัตว์พี่บีเข้าไปบี5 ล้านเข้าไป
พี่วางพี่วางปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันช่วยเพื่อนข้างนอกดีกว่าช่วยเพื่อนข้างนอกดีกว่าพี่เล็กอยู่นี่เลยพี่
ได้อะหมอไม่ต้องรอให้มันเกิดหรอกหมออะถ้าเราบุกพร้อมกันอะไม่ต้องอะไรมากหรอก
เดี๋ยวจะบุกพร้อมกันอีกรอบนึงเดี๋ยวจะบุกพร้อมกันเดี๋ยวจะนำรอบสุดท้ายเดี๋ยวจะนำรอบสุดท้ายแล้ว
ปั้นกันน้ำปั้นกันน้ำ
มันนำเพราะว่ามันวิ่งมาตีหมอเราไงแล้วเรา
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวค่อยวิเคราะห์ทีหลังเราบุกก่อนบุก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 
แบ็คทวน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 
บุกบุก
โอ้ยเฮียตาย
ดูเดี๋ยวมันสนใจเราที่ไหนเราแม่งวิ่งหาแต่หมอเราเนี่ย
ช่างมันพี่เราไม่ต้องเกิดหมอจบ
เออก็ถึงบอกไงว่าไม่ต้องเกินหมอพวกนี้มันหาจังหวะหมองั้นน่ะ
เอาเลยเอาเลยเลยลุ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 ย
แม่ทัพมันที่ไหนอะแม่ทัพไอ้เหี้ย
ทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งขวาไอ้เหี้ยตาย
เพื่อนอยู่ไหนกันเพื่อนอยู่ไหนกัน
โอ้ยเฮียเอ้ยกระบี่เฮียไม่ได้กดลายเขียวหน่อย
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
สวย Showpow ฟันนี่ตัวนึง
แต่มันนำแล้วว่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่
แตก
เป็นไรในบ้านเข้าไม่ได้นะพี่ในบ้านมันเข้าไม่ได้นะพี่
ด้วยอย่าลืมปั้นอย่าลืมปั้นอย่าลืมปั้นเล็กด้วยนะ
โอ้ยเฮียแล้วเลือดพี่นั่นก็ไม่ซ้ำเป็นเฮียเลยวะ
ทุกคนครับไม่ต้องสนใจแดงแล้วเดี๋ยวเราเกิดพร้อมกันเนี่ยแล้วเดี๋ยวเราไปบุกคนพร้อมกันเลยทุกคนอยู่ตรงไหนครับ
วงฟ้าใช่ไหมหน้าฟ้าว
งฟ้าทุกคนมาวงฟ้าให้หมดทุกคนมาวงฟ้าให้หมด
หมอไม่ต้องเอาให้เกิดแล้วนะ
ลีลีอยู่ไหนวะ
หมอไม่ต้องเกิดแล้วนะ
สวย
ไปเลยไปเลยพี่ไปด้วย
มาวงฟ้ามาวงฟ้าให้หมดมาวงฟ้าให้หมด
เอาอยู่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 ยิง
ใครไม่ได้ใครว่างๆมือว่างๆตีปั้นใครมือว่างตีปั้น
เฮ้ยลีลีลีอยู่บน
ไปฟ้าเลยเพราะว่ามันอยู่หนึ่งมันเฝ้าอยู่หนึ่งหมอยาวเกิดหนึ่งนะหมอ
ลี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 หลังยิงอยู่
ลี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 
ส
วย
ไอสัตว์นิน
สวยสวยสวย
มันมีธรรมะอยู่2-3 ตัวนะอยู่หนึ่งอ่ะมันเฝ้าหมออยู่อ่ะ
ได้ครับไม่เป็นไรครับให้มันเฝ้าหมออะไรตรงนั้นไป
คะแนนมาจากไหน2,000วะ
พี่ชายเกินหนึ่ง
มันมีตัวอยู่หนึ่งไงมันเอาตัวเฝ้าหนึ่งอยู่
โอ้โห
พี่ผมไปบุกกับเพื่อนแล้วบุกกับเพื่อนแล้วบุกได้ไหมอ่ะบุกได้ไหม
โอ้โหไม่ไหวว่ะแม่งมันดัง
ไม่มีลายเขียวมันเลยตีกวางเอาตีกวางเอาเลยเฮียเนี่ยเดี๋ยวมึงรอพรุ่งนี้ก่อนไอ้สัตว์
เวลาชิวพี่
เอาไหมพี่พรุ่งนี้เอาไหมเฮ้ยผมบอกหมอได้เหรอวะ
ไม่หรอกที่เราไม่ชนะเพราะว่ามันวิ่งตีแต่หมอมันไม่ได้สนใจ
โอ้สวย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 แล้วพี่สวยแล้ว
ดีแล้วดีแล้วกันนะ
เปิดแล้วพี่เปิดแล้ว
คือพวกเนี้ยถ้าแต้มอ่ะ
เฮ้ย Showpow
มัน ไม่นั่นอะมันจะไม่สนใจเราอะมันจะตีแต่หมออย่างเดียว
ได้ไหมได้อยู่ไหม
ดีแล้วพี่
เกมจัดเลย
ธรรมดา
เล่นดีแล้วพี่เล่นดีแล้ว
ตีหมอโคตรเข้มเลย